ลี่
แกอยู่ด้วยเหรอ
อ้าว แล้วถ้าแกคิดว่าฉันไม่อยู่แล้วแกจะกดออดทำไมล่ะ
เป็ด
หืม
แกว่าคนเป็นแฟนกัน ต้องกินข้าวพร้อมกันปะวะ
ถามทำไมวะ
เออตอบมาเหอะ
อืม ไม่นะเวลาพี่ต่อหิวแม่งไม่เคยรอใครอะ
แล้วเวลาแกกินข้าวคนเดียวอะ แกเบื่อปะวะ
เป็นไรวะลี่
ฉันเหงาอะ ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบ2 เดือนแล้วนะเว้ย
ก็บอก ให้หาแฟนสักคนไง
ถ้ามีแฟนแล้ว เขาไม่ว่างมากินข้าวกับเราเลย ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเรา แล้วจะมีแฟนทำไมวะ
ลี่ แฟนเขาไม่ได้มีให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรอกนะเว้ย เขามีเพื่อให้รู้ว่ายังมีอีกคนนึงที่ยังรักเราอะ